เรียกได้ว่ายังเดือดต่อเนื่องนะคะจากเหตุการณ์นักร้องดังเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์ค่ะที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีในจังหวัดปทุมธานีแต่จู่ๆค่ะถูกชายเสื้อขาวนะคะถือแก้วเหล้าเดินขึ้นเวทีเข้าไปกระซิบบางอย่างค่ะก่อนการ์ดของร้านนะคะจะยืนสังเกตการหน้าเวทีพยายามจับตัวออกมาแต่ชายเสื้อขาวนะคะกลับผลักการ์ดแล้วชกหน้านักร้องหนุ่มนะคะอย่างแรงจนกระเด็นทำให้การ์ดร้านหลายคนนะคะวิ่งเข้าไปดึงตัวชายคนดังกล่าวแต่ขัดขืนสาดเหล้าใส่การ์ดด้วยนะคะต้องช่วยกันล็อกตัวเนี่ยชุลมุนเลยทีเดียวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่นักร้องนะคะโดนกระทำในช่วงนี้ก่อนที่ทางค่ายต้นสังกัดของเอ๊ะจิรากรนะคะได้โพสต์แถลงการเรื่องศิลปินถูกทำร้ายร่างกายขณะทำการแสดงบนเวทีโดยระบุว่าจากเหตุการณ์เอ๊ะจิรากรศิลปินในสังกัดค่ายมีเรคคอร์ดในเครือ Music Move นะคะถูกทำร้ายร่างกายขณะทำการแสดงบนเวทีที่ร้านแห่งหนึ่งย่านคลองสามจังหวัดปทุมธานีเมื่อคืนวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาตอนนี้นะคะศิลปินเอ๊ะจิรากรได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วมีบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะทางค่ายขอประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวทีและจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดจนถึงที่สุดหากมีอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปค่ะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะทำเอาคนในวงการบันเทิงหลายคนเลยทีเดียวนะคะของขึ้นไม่น้อยค่ะเข้ามาถกเถียงกันอย่างหนักนะคะกับพฤติกรรมของชายคลั่งที่กล้าบุกขึ้นไปต่อยศิลปินถึงบนเวทีไม่ว่าจะเป็นนักร้องดังอย่างจ๊ะ นงผณีมหาดไทยนะคะที่โพสต์ข้อความในเพจนงผณีมหาดไทยถึงเหตุการณ์ที่เคยโดนนะคะลูกค้าต่อว่าและไม่ให้เกียรติมาแล้วว่าศิลปินก็คือคนนะคะให้เกียรติกันบ้างอย่าหาทำอะไรแรงๆเลยให้คิดไว้เสมอเราไม่ชอบอะไรก็อย่าไปทำแบบนั้นกับใครส่วนทีมจ๊ะแรงมาแรงกลับตำนานคนข้างหน้าเวทีสาดเบียร์ใส่ฉันแล้วฉันเอากระป๋องเบียร์ปาหัวเขากลับเมื่อสิบกว่าปีก่อนฉันบอกเลยตั้งแต่มีคลิปนั้นออกไปฉันไม่ค่อยได้เจอคนแรงๆหน้าเวทีเลยมีบ้างที่ปากไม่ดีมั่นหน้าด่าฉันหน้าเวทีแต่ฉันด่ากลับดังกว่าค่ะเพราะฉันมีไมค์ซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวไปนะคะก็มีแฟนเพลงนะคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก่อนที่นักร้องสาวนะคะจะเข้ามาคอมเมนต์ว่าทีมแฮชแท็กเมื่อคุณแรงมาแล้วเราจะเบาเพื่อ รวมไปถึงลาล่าอาสยามนะคะที่เห็นแล้วสุดทนค่ะแบบทนไม่ไหวเลยทีเดียวของขึ้นทันทีซัดแหลกหนุ่มที่ต่อยเอ๊ะจิรากรนะคะโดยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยไปทำอะไรให้ซึ่งบอกว่าเหม็งเห็นคลิปแรกของขึ้นเหม็งคลอดทางขวาหรือไงถึงได้เกิดมาขวางโลกแบบนี้พี่ชายตรูเขาไปทำอะไรให้มึงช้ำใจจนต้องมาชกพี่ตูฟ้ามึงคิดว่าการกระทำแบบนี้คนดีเขาทำกันหรอในฐานะที่ลาล่าอยู่บนเวทีโชว์มาเกือบยี่สิบปีเราเห็นรูปแบบผู้ชมมาหลายแบบไม่ว่าจะเป็นจับมือนักร้องแบบกระชากลงเวทีจับมือนักร้องแล้วเล็บจิกจนเลือดไหลเรียกนักร้องแบบใช้ก้อนหินหรือว่าขวดปาส่องใต้กระโปรงนักร้องหญิงขอเพลงไม่ได้ดำจุดๆๆมันเลยตีกันพร้อมอาวุธครบครัน ทุบกระจกรถนักร้อง ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีแย่งไมค์นักร้องร้อง แล้วก็ปาเงินใส่หน้านักร้อง เฮ้ยคุณเอ้ย พวกเราคือนักร้องมาสร้างความบันเทิงสร้างความสุขความสนุกให้กับแฟนๆ และตามหน้าที่ของผู้ว่าจ้างพวกเราไม่ใช่นักเลง หากท่านใดไม่พึงพอใจในการแสดงนั้นๆ ท่านแค่เดินออกจากงานไปก็คือจบ แค่นี้ท่านอย่าเจือกมาสร้างความลำบากให้คนหมู่มากที่อยู่ในงาน หากท่านประสงค์อยากวัดหมัดต่อหมัด ถ้ามึงแน่จริง เก่งมาจากท้องท้องแม่งก้าววัดกับพี่บัวขาวมะ อย่าเก่งเฉพาะเวลาเมาเป็นกำลังใจให้พี่ชายสุดที่รัก แฮชแท็ก เอ๊ะจิรากร นอกจากนี้นะคะยังมีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะพิธีกรชื่อดังนะคะที่แชร์โพสต์ข่าวดังกล่าวจากโหนกระแส พร้อมแคปชั่นเดือดแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความที่ว่าเหิมเกริม สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าความคืบหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ